นักล่าผู้เชี่ยวชาญตัวจริงที่มีปฏิกิริยาอันว่องไวดั่งสายฟ้า ขาที่ยาวพร้อมกับกรงเล็บที่แข็งแกร่งจะไม่ยอมปล่อยเหยื่อให้หนีไปไหนได้ และฟันที่แหลมคมที่จะทำให้เหยื่อต้องหวาดกลัว ความสำเร็จในการล่าแต่ละครั้งนั้นน่าทึ่งอย่างมาก และบางครั้งสถานการณ์อาจพลิกผันได้ในพริบตา เพราะหากมีสิ่งมีชีวิตแปลกหน้าที่อันตรายเข้ามาขวางทางสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่เป็นนักล่าบนผิวน้ำที่แท้จริงและเป็นอันตรายอย่างยิ่ง พบกับชีวิตของแมงมุมยักษ์ชายน้ำกันค่ะ แมงมุมชายน้ำหรือที่เรียกว่าโดโลเมเดส เป็นสกุลของแมงมุมที่มีประมาณ หนึ่งร้อย สายพันธุ์ส่วนใหญ่จะสังเกตได้จากลายแถบสีอ่อนที่พาดตามด้านข้างลำตัว ซึ่งอาจมีความยาวถึง สองจุดห้า เซนติเมตร และถ้ารวมขาที่กางออกก็อาจยาวถึง แปด เซนติเมตร แมงมุมชายน้ำพบได้แทบทั่วทุกมุมโลก เพราะสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการดำรงชีวิตของพวกมันคือแหล่งน้ำ ไม่ว่าจะเป็นเพียงลำธารเล็กๆก็เพียงพอแล้วขาของแมงมุมชนิดนี้ปกคลุมไปด้วยขนเล็กๆที่มีคุณสมบัติกันน้ำได้ ด้วยน้ำหนักตัวที่เบาและขายาวทั้งแปดขา ประกอบกับแรงตึงผิวของน้ำ ทำให้มันสามารถยืนอยู่บนผิวน้ำได้อย่างมั่นคง นอกจากนี้ที่ปลายขาของพวกมันยังมีกรงเล็บขนาดเล็ก ซึ่งช่วยให้เกาะเกี่ยวกับพื้นผิวต่างๆได้อย่างดีเยี่ยม ทำให้แมงมุมชายน้ำสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วแม้กระทั่งบนผิวน้ำ และนี่เป็นทักษะสำคัญมากสำหรับการดำรงชีวิตของมัน แมงมุมเหล่านี้ใช้วิธีล่าเหยื่อที่เป็นเอกลักษณ์ โดยใช้ผิวน้ำทั้งหมดเป็นเสมือนใยแมงมุม นักล่าผู้นี้จะใช้ใบไม้เป็นฐานในการทอดแหเพื่อใช้เป็นกับดัก ขนนับพันเส้นที่กันน้ำได้บนตัวมันนั้น ไวต่อการสั่นสะเทือนแม้เพียงเล็กน้อย ดังนั้น เมื่อแมลงที่ไม่ระวังตกลงไปในน้ำ ข้อมูลนี้จะถูกส่งถึงนักล่าทันที ทันใดนั้นมันจะพุ่งออกจากที่ซ่อนตัวและฝังเขี้ยวขนาดใหญ่ลงในเหยื่ออย่างรวดเร็ว แต่ไม่ใช่แค่แมลงเท่านั้นที่ตกเป็นเหยื่อของมัน เพราะสัตว์น้ำก็เป็นอาหารสำคัญของแมงมุมชายน้ำด้วย อวัยวะรับความรู้สึกมากมายบนตัวมัน ช่วยให้รับรู้ความเคลื่อนไหวใต้น้ำได้อย่างแม่นยำ และยังสามารถกำหนดตำแหน่งขนาดและรูปร่างของเหยื่อด้วย เมื่อเหยื่ออยู่ในระยะที่จับได้ แมงมุมจะพุ่งโจมตีทันที มันกางขายาวออกและหนีบเหยื่อไว้ในกับดักอันแน่นหนา การดิ้นรนของเหยื่อไร้ผลโดยสิ้นเชิง เพราะทันทีที่ถูกจับ มันก็จะถูกฉีดพิษที่จะจบชีวิตเหยื่อลงอย่างรวดเร็ว แมงมุมจะฉีดพิษที่ทำให้เป็นอัมพาตอย่างรวดเร็ว และน้ำย่อยจำนวนมากจะเปลี่ยนอวัยวะภายในของเหยื่อให้กลายเป็นอาหารเหลวที่อุดมไปด้วยโปรตีน ซึ่งมันจะดูดกินจนหมดเกลี้ยงราวกับดื่มผ่านหลอดอย่างง่ายดาย ศัตรูหลักของแมงมุมชายน้ำคืองู นกและปลาขนาดใหญ่กว่า เพื่อหลีกเลี่ยงการตกเป็นเหยื่อโดยบังเอิญ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้มักจะออกล่าในเวลากลางคืน แม้จะมีตาหลายดวง แต่การมองเห็นไม่ใช่จุดแข็งของแมงมุมเหล่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการล่าในยามค่ำคืน ประสาทสัมผัสของพวกมันพัฒนาจนถึงขั้นสูงสุด จนสามารถแยกแยะระหว่างการสั่นสะเทือนของเหยื่อกับใบไม้ที่ร่วงหล่น ลมพัดหรือผู้ล่าที่กำลังเข้าใกล้ ในการล่าเหยื่อแมงมุมยังคงใช้ใยบ้าง แต่เพียงเพื่อเป็นเชือกนิรภัยให้ยึดเกาะได้มั่นคงขึ้นเท่านั้น แมงมุมชายน้ำจะเลือกจุดที่มีปลาชุกชุมเป็นพิเศษ แต่อาจต้องใช้เวลานานกว่าเป้าหมายจะมาอยู่ใต้มัน ดังนั้นความอดทนจึงเป็นอาวุธสำคัญ ขาที่แข็งแรงของมันก็ไม่ได้คว้าเหยื่อได้เสมอไป การเลือกจังหวะที่เหมาะสมไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะปลาเคลื่อนไหวตลอดเวลา ดังนั้นในหลายๆ ครั้งกับดักก็ปิดลงโดยไม่มีอะไรติดมา แมงมุมบางชนิดปรับตัวด้วยการสร้างการสั่นสะเทือน เพื่อดึงดูดความสนใจของปลาที่กินแมลงที่ตกลงมาในน้ำ นอกจากนี้ นักล่าที่หิวโหยยังไม่ละสายตาจากสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำด้วย กบซึ่งมีน้ำหนักและแรงมากกว่าแมงมุมหลายเท่าไม่มีเกราะป้องกัน มันจะฉีดพิษเข้าไป และเขี้ยวอันแหลมคมก็แทงทะลุผิวหนังบางๆได้อย่างง่ายดาย กบไม่มีทางต้านทานวิธีนี้ได้อย่างแน่นอน การดิ้นรนต่อสู้มีแต่จะเร่งให้พิษแพร่กระจายไปทั่วร่างกายเร็วขึ้น หลังจากโจมตีสำเร็จ นักล่าผู้ชำนาญนี้ก็จะลากเหยื่อที่หนักอึ้งไปยังที่ซ่อนอย่างง่ายดาย เพื่อจะได้กินอาหารมื้อนี้อย่างไม่มีใครรบกวน จิงโจ้น้ำก็เป็นนักล่าที่ปรับตัวได้ดีไม่แพ้กัน โดยใช้แรงตึงผิวและควบคุมกฎฟิสิกส์ได้เช่นกัน แต่พวกมันคงไม่รู้ตัวว่ามีเพื่อนบ้านที่อันตรายซุ่มอยู่ใกล้ๆ แมงมุมสามารถนั่งซุ่มได้เป็นชั่วโมง มันจะนิ่งสนิทและกลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมด้วยสีของมัน แม้แต่นักล่าในน้ำที่เก่งกาจกว่าก็อาจพลาดเข้าไปติดกับดักอันตรายของมันได้ เหยื่อที่น่าสนใจอีกอย่างคือญาติที่มีขนาดเล็กกว่า รวมถึงแมงมุมชายน้ำด้วยกันเอง แมงมุมที่น่าทึ่งนี้ยังปรับตัวได้ดีแม้กระทั่งกับการใช้ชีวิตใต้น้ำ เนื่องจากขนที่กันน้ำได้ จึงเกิดฟองอากาศในช่องพิเศษซึ่งกลายเป็นกระบอกออกซิเจนชนิดหนึ่ง ด้วยวิธีนี้แมงมุมบางชนิดสามารถหายใจใต้น้ำได้นานถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ความสามารถนี้ใช้ได้ทั้งเพื่อหนีผู้ล่าและเพื่อล่าเหยื่อ ดังนั้น แมลงและตัวอ่อนที่อาศัยอยู่ในพืชใต้น้ำก็ตกอยู่ในอันตรายไม่น้อยไปกว่ากัน เพียงไม่กี่วินาทีแม้แต่แมลงเหนี่ยงซึ่งเป็นนักล่าที่ดุร้ายไม่แพ้กัน ก็อาจถูกพิษที่ออกฤทธิ์เร็วของแมงมุมชายน้ำทำให้หมดสภาพได้ ใยแมงมุมแบบเต็มรูปแบบจะถูกใช้เฉพาะเวลาสร้างรังเพื่อวางไข่เท่านั้น โดยในรังหนึ่งจะมีไข่มากกว่า หนึ่งพัน ฟอง ซึ่งหลังจากฟักออกมาแล้ว ผู้เป็นแม่ก็จะคอยปกป้องลูกๆอย่างใกล้ชิด แม้จะได้รับการดูแลแต่มีเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นที่จะรอดชีวิตจนโตเต็มวัย การพรางตัวที่มีประสิทธิภาพอย่างยิ่ง ทักษะการล่าที่เฉียบคม และความสามารถในการซ่อนตัวใต้น้ำ ทำให้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้กลายเป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศทางน้ำ และปัจจุบันแมงมุมชายน้ำส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรคุกคาม ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ